กลับเข้าสู่เบรกที่ สาม ของรายการเมืองทองทีวีนะครับ มากันที่สนาม เอส ซี จี Stadium เมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม มกราคมที่ผ่านมานะครับ เป็นฟุตบอลชิงแชมป์ประเทศไทยโค้กคัพครั้งที่ สิบแปด รอบ แปด ทีมสุดท้ายนัดที่ สอง นะครับ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดพบกับทีมตรัง เอฟ ซี นัดที่แล้วเสมอกันมา หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง ต้องมาตัดสินกันในนัดนี้นะครับ กิเลนผยอง เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดของเราเป็นแชมป์โซนกรุงเทพมหานคร ส่วนตรัง เอฟ ซี นั้นเป็นแชมป์ในโซนภาคใต้นะครับ
หมายเลขห้าครับอุกฤษเทียมเลิศ
สุพรปิณกาตาโพกับอิสรพงษ์โสพิกุลสองกัปตันทีมของทั้งสองสโมสรครับ
หมายเลขหกครับณโอพิกุล หมายเลขสองครับอาซันเบนยุแก้วหมายเลขแปดณัฐภูมิคงแก้ว เราจะต่อเวลาออกไป สามสิบนาทีครับ ถ้ายังหาผู้ชนะไม่ได้
เป้าหมายของเอสซี จี เมืองทองยูไนเต็ดในฤดูกาลนี้คือต้องเป็นแชมป์ประเทศไทยในฟุตบอลโค้กคัพให้ได้นะครับ ตรัง เอฟ ซี เขี่ยลูกเริ่มเล่นก่อนนะครับ ส่วน เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดเจ้าบ้านนะครับ เกือบจะได้ประตูขึ้นนำไปก่อน ดีนะฮะที่อิสรพงษ์โสพิกุลโชว์ซูเปอร์เซฟปัดลูกนี้ออกมาได้ครับ แต่ว่าช่วงนาทีที่ สิบเจ็ด ครับ ความสามารถเฉพาะตัวของภาคภูมิศรีชัยครับนี่ฮะแตะหลบไปได้แต่ว่า ธินกรอ่อนแก้ว ต้องหยุดด้วยการทำฟาวล์ครับแม่เตะตัดขาภาคภูมิศรีชัยครับ ผู้ตัดสินก็ให้ใบเหลืองแล้วก็เป็นจุดโทษของ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดสุประวีมีประทังครับแม่รับหน้าที่ยิงไปติดเซฟอิสรพงษ์โสพิกุลแต่ว่าเจ้าตัวก็เร็วพอที่จะไปซ้ำ
สโมสรเอสซีจีเมืองทองยูไนเต็ดครับได้ประตู
จังหวะที่สองให้กิเลนผยองจูเนียร์ขึ้นนำทีมตรังเอฟซี
หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับจากหมายเลขสิบสี่
ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์
สุรวีมีประ
ในนาทีที่ สิบแปด ครับ สุประวีมีประทังนี่คือทีมชาติไทย ยู สิบเก้า ปีนะครับ ตำแหน่งที่ถนัดคือแบ็กซ้ายหรือตัวรุกทางฝั่งซ้ายนั่นเองครับ วันนี้กองเชียร์ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดก็เข้ามาให้กำลังใจ นักเตะกิเลนผยองของเราร่วมๆ หนึ่งพัน กว่าคนได้เลยทีเดียวครับ ในช่วงครึ่งเวลาหลังครับ ตรัง เอฟ ซี เองมีโอกาสจะได้ประตูตีเสมอนะครับ แต่ว่าอิทธิกรการสร้างครับแหม่โชว์ซูเปอร์เซฟปัดออกไว้ได้ครับ เกมก็เลยยังคงเป็น เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดที่ยังกุมความได้เปรียบอยู่ ก่อนที่ชัยวัฒน์บูรานครับจะใช้ความสามารถเฉพาะตัวแตะหลบผู้เล่นตรัง เอฟ ซี สาม คน <laughs> แล้วปั่นไซโป้เข้าเสาสอง ให้ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดขึ้นนำทีมตรัง เอฟ ซี ไป สอง ประตูต่อศูนย์ในนาทีที่ หกสิบเอ็ดครับ
สโมสรเอสซีจีเมืองทองยูไนเต็ดครับได้ประตูนำสองประตูต่อศูนย์ครับจากหมายเลขสิบครับชัยวัฒน์บุลา
เนี่ยมาดูความสามารถเฉพาะตัวของเจ้าตัวนะครับแตะหลบมาได้สองคนแล้วโยก มาเข้าขวาข้างถนัดแล้วปั่นไซโป้งนิดๆครับเข้าไปตรงตะข่าย สอง ประตูต่อศูนย์แล้วล่ะครับ เล่นง่ายขึ้นแล้วล่ะครับสำหรับ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ด ก่อนที่จะได้ฟรีคิกระยะวางผล ยี่สิบห้า หลาครับ แล้วนี่ฮะหมายเลขแปดครับ อติคุณมีท้วมครับมาปั่นเข้าไปสวยสดงดงามจริงๆครับนาทีที่เจ็ดสิบ
สโมสรเอสซีจีเมืองทองยูไนเต็ดครับได้ประตูนำสามประตูต่อศูนย์ครับจากหมายเลข
เอสซีจีเมืองทองยูไนเต็ดขึ้นนำทีมตรังไปห่างๆครับสาม
ติคุณมี
ประตูต่อศูนย์
สโมสรเอสซีจีเมืองทองยูไนเต็ดครับได้ประตูนำ สามประตูต่อศูนย์ครับจากหมายเลขแปดอติกุลมีพวง
แต่ว่าตรัง เอฟ ซี เองก็มีลูกฮึดนะครับ นาทีที่ แปดสิบเจ็ด ครับ จารุกิจ ซ่อมยุ้ยนะครับ วางบอลข้ามมาแล้วบอลมันเป็นใจให้ธรรมดากกใหญ่ครับ แปบอลข้ามตัวอิทธิกรการสร้างเข้าไปนะฮะ มาดูการวางบอลของจารุกิจ
สโมสรตรังเอฟซีครับ ได้ประตูไล่ขึ้นมาหนึ่งประตูต่อสามครับจากหมายเลขยี่สิบสาม
แล้วบอลมันเป็นใจนะครับ
ธรรมดากบใหญ่
แหมเด้งไปเข้าทางธรรมดากกใหญ่ครับ
สโมสรตรังเอฟซีครับ
แล้วก็แปสวนทาง
ได้ประตูไล่ขึ้นมาหนึ่งประตูต่อสามครับจากหมายเลขยี่สิบสาม
อิทธิกรการสร้างเข้าไปไล่มา เป็นหนึ่งประตูต่อสามครับ
ธรรมดา
แต่มาดูจังหวะนี้ให้ดีครับนี่ฮะชัยวัฒน์บุราณไหลมาให้กับพิชาอุทราแตะมาเข้าขวาแล้วนี่ฮะหักข้อยิงเสาแรกเข้าไปให้ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดหนีอีกครั้งหนึ่งเป็นสี่ประตูต่อหนึ่งนะครับ แม่ตรัง เอฟ ซี ดีใจได้เพียงแค่นาทีเดียวนะครับนาทีถัดมาพิชาอุทรานะครับนาทีที่แปดสิบแปดนะฮะ
ขึ้นนำสี่ จากหมายเลขยี่สิบครับพิชาอุท
ก็ใช้ความสามารถเฉพาะตัว ยิงหนีห่างเป็นสี่ประตูต่อหนึ่งครับเนี่ยมีมุมอยู่มุมเดียวนะครับเสาแรกแต่ว่าเจ้าตัวก็ยิงไม่พลาด เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดขึ้นนำสี่ประตูต่อหนึ่งครับ ก่อนที่ช่วงทดเวลาบาดเจ็บนะครับสุประวีมีประทังครับจะมาบวกลูกที่สองของเจ้าตัวในเกมนี้ให้ เอส ซี จี ขึ้นนำห้าประตูต่อหนึ่งครับ
สโมสรเอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดครับได้ประตูนำห้าประตูต่อหนึ่งครับจากหมายเลขสิบสี่
สุประวีนี่เป็นตัวรุกอยู่ทางฝั่งซ้ายนะครับแต่บางครั้งก็จะโยกไปเป็นตัวรุกฝั่งขวาด้วยเช่นกัน
ทวี และช่วงการแข่งขันในครึ่งเวลาหลังครับ
มีชื่อ ในทีมชุดใหญ่แล้วนะครับสำหรับสุประวีมีประทังครับแม่แปลอดขาอิสรพงษ์
ได้ประตูนำห้าประตูต่อสองครับจากหมายเลข
โสพิกุลเข้าไปแบบเหนือชั้นครับ ก่อนที่ช่วงทดเวลาบาดเจ็บนาทีที่สี่นะครับชัยวัฒน์บุราณจะมาบวกสกอร์ที่สองของเจ้าตัวในเกมนี้และก็เป็นลูกที่หกให้ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดเอาชนะทีมตรัง เอฟ ซี ไปได้หกประตูต่อหนึ่งนะครับมีความเร็วอยู่แล้วนะครับ
สองเอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดครับได้ประตูขึ้นนำ
เจ้าบอล ชัยวัฒน์บุราณนะครับแหมแล้วแปรสวนทาง
ประตูต่อหนึ่งครับจากหมายเลขสิบ
อิสรพงษ์โสพิกุลเข้าไป
ชัย
ทำให้จบเกมการแข่งขันนะครับ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดก็สามารถเอาชนะทีม
ได้ประตูขึ้นนำ หกประตู
ตรัง เอฟ ซี ไปได้หกประตูต่อหนึ่งแล้วก็ผ่านเข้าไปเล่นในรอบรองชนะเลิศของฟุตบอลโค้กคัพชิงแชมป์ประเทศไทย ยู สิบเก้า ปีนัดหน้าจะออกไปเยือนทีมเชียงใหม่ เอฟ ซี ก่อนนะครับก่อนที่จะกลับมาเล่นที่ เอส ซี จี Stadium
ผลการแข่งขันของเพื่อนร่วมทีม
ก็ อย่างที่คาดหวังไว้แหละครับ ว่าเล่นในบ้านเราต้องยิงให้เยอะ เราเน้นเกมบุกครับวันนี้ เราให้แบ็คทางออกเพื่อเล่นเกมบุกอย่างเดียวเลย เราต้องการประตูครับ เราจะไม่มาไม่วันนี้เราไม่ได้เน้นเกมรับเลย ทิ้งเซนเตอร์ไว้สองคนครับ
เซอร์ไพรส์สกอร์ หกหนึ่งไหม
ก็ก็เซอร์ไพรส์นะ <laughs> ไม่คิดว่าจะยิงได้เยอะขนาดนี้ครับ
ถ้าเกิดใครตามบอลเด็กมาจะทราบนะครับว่าบอลเนี่ยเป็นคนที่สร้างโอกาสเยอะมาก แต่จบอาจจะมีปัญหานิดนึง แต่วันนี้ยิงได้สองลูกน่าจะพอใจ
พอใจครับ ไม่ไม่คิดด้วยว่าจะจะยิงได้
ครับผมเป้าหมายต่อไปเจอเชียงใหม่มองไว้ยังไง
ก็ นอกบ้าน อยากมีแต้มกลับมาครับ อยากอยากให้มีแต้มกลับมา แล้วก็ในบ้านก็ว่ากันอีกที
ครับบรรยากาศกองเชียร์พี่ๆเข้ามาช่วยเชียร์เป็นไง
ก็ <laughs> ไม่ไม่ไม่ค่อยได้เจอแบบนี้
แต่มีแต่ไม่มีคนดูนะมีแต่ญาติ
ใช่ครับ
นะฮะก็อยากให้พี่เข้ามาอีกครั้งหนึ่งในนัดที่สองของรอบรองชนะเลิศ
ก็อยากครับอยากให้เข้ามาเชียร์พวกผมเยอะๆ พวกผมจะไม่ทำให้ผิดหวังครับผม
ครับถ้าเกิดเพื่อนเราเพื่อนร่วมทีมดูอยู่อยากจะฝากอะไรถึงเพื่อนร่วมทีมในนัดถัดไปฮะ
ก็อยากให้ช่วยกันเล่นแบบนี้ครับ
ครับ
อยากให้เล่นช่วยกันเล่นทุกคนครับผม
ก
ทั้งสนาม็ที่ดีเยี่ยมและการต้อนรับที่ดีเยี่ยมครับ
ครึ่งแรกครึ่งแรกอึดอัดนิดนึงครับเพราะว่าเขามารอโต้รับและโต้กลับ
สำหรับ
เอ่อเราก็มีสกอร์ตุนไว้หนึ่งลูกในครึ่งแรก
การแข่งขันในนัดต่อไปครับนัดที่สอง
หลังจากนั้นครึ่งหลังปุ๊บเราเปลี่ยนเทคนิคบางอย่างเล่น
ของรอบ แปดทีมสุดท้ายครับในวันที่ยี่สิบเจ็ดครับมีแข่งสองคู่ด้วยกันครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจะพบกับนครปฐมยูไนเต็ด
เน้นลุกมากยิ่งขึ้นไปก็ สกอร์ก็ได้ก็เกินเกินที่คาดเอาไว้ครับ
และคู่ที่สองครับขอนแก่น เอฟ ซี ครับจะพบกับระยองยูไนเต็ดที่สนามอบจจังหวัดขอนแก่นนะครับ
เอ่อ เซอร์ไพรส์ไหมครับกับ หกหนึ่งเนี่ยฮะเพราะว่า ปกติมาตรฐานของน้องใช้โอกาส
สำหรับแฟนบอลชาว
รุกค่อนข้างเยอะแต่จบไม่ค่อยได้แต่ครั้งนี้ผิดคาดฮะจบได้ด้วย
เอส ซีจีเมืองทองยูไนเต็ดครับก็ติดตามผลงานได้ครับในวันที่สามสิบ
ก็ก็
ครับ เอส ซี จีเมืองทองยูไนเต็ดครับจะเยือนเชียงใหม่
ก่อนที่จะลงแข่งก็บอกกับน้องว่าอย่างที่ไปเก็บตัวที่สระบุรีหรือว่าเมื่อวานก็ดีเราขึ้นเกม
เอฟซี ในวันที่สามสิบที่สนามกีฬานครเทศบาลเทศบาลเชียงใหม่ครับกลับมาเล่น
ศูนย์หน้าหน้าสามตัว
ที่บ้านแห่งนี้นะครับที่สนามแห่งนี้ในวันที่สามกุมภาพันธ์ครับ
ค่อนข้างที่จะใช้โอกาสเปลืองยิงไม่เข้าเลยก็เลยบอกว่างั้นขอแล้วกัน
ที่สนาม เอส ซี จี แห่งนี้นะครับสิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปครับวันที่สามกุมภาพันธ์ยังไงก็
วันนี้แข่งมีโอกาสปุ๊บต้องเป็นประตูก็ก็น้องๆก็สามารถทำได้ครับ
ติดตามข่าวสารแล้วก็เข้ามาเชียร์กันได้เช่นเดิมครับสำหรับวันนี้ครับต้องลาไปก่อน
ครับผม เป้าหมายด่านต่อไปมองว่ายังไงครับเพราะว่าเชียงใหม่ก็ชนะด้วยฟอร์มที่ดีเหมือนกัน
สวัสดีครับ
ครับเออเดี๋ยวเราต้องต้องดูต้องดูเทปคู่แข่งนะครับว่าว่าเขาเล่นยังไงเขามีจุดแข็ง จุดแข็งจุดด้อยยังไงแล้วก็เราต้องเอามาแก้
ครับ
ในจุดในจุดที่แข็งของเขาส่วนจุดที่อ่อนของเขาเราก็ ต้องเน้นตรงนั้นเพื่อเพื่อโจมตีเขา
ครับผมเป้าหมายยังเช่นเคยคือเป็นแชมป์ประเทศไทย
ก็ไม่มีทางเลือกอื่นครับก็เป้าหมายเดียวครับเป็นเป็นแชมป์ประเทศไทยแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องมองไป ทีละแมตช์
ครับ
ครับ
วันนี้คิดว่าเด็กน่าจะได้กำลังใจจากกองเชียร์ด้วยส่วนหนึ่งใช่ไหมครับ
เอ่อเล่นในบ้านแน่นอนครับเอ่อพวกน้องๆก็ก็อยากอยากที่จะเล่นในเอ่อ เอส ซี จี Stadium ด้วยแล้วก็ต่อหน้าแฟนบอลด้วยแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นพวกผู้บริหารก็มานั่งชมก็ สิ่งเหล่านี้ก็เป็นเป็นแรงกระตุ้นให้เขาฮึกเหิมในการเล่น
ครับถ้าเกิดเด็กฟังคลิปนี้อยู่พี่อ่านอยากจะสื่ออะไรถึงเด็กชุดนี้ฮะ
เอ่อผมบอกกับเขาอยู่ตลอดเวลาว่าเอ่อชุดเขาเนี่ยในพศเนี่ยผมว่าเขาเขาเป็นชุดที่เก่งที่สุดนักฟุตบอลทุกคนมีความสามารถดีอยู่แล้ว ก็ ขอให้ขอให้ รักษามาตรฐานตรงนี้ต่อไป
ครับ
นะครับ
ก็สกอร์สกอร์มันก็ก็ก็ถือว่ายิงเยอะครับ แต่จริงๆแล้วรูปรูปของเกมของอะไรตอนเล่นเลยในช่วงเฉพาะช่วงเวลาครึ่งแรกเนี่ยมันยังไม่เป็นตามแทคติกที่เราคิดไว้เท่าไหร่นะครับก็ ก็เริ่มมาแก้แทคติกแล้วก็เริ่มที่จะหายตื่นสนามกันนะครับมาในครึ่งเวลาหลังก็โชว์ฟอร์มมาได้ดีทั้งนี้นั้นก็ต้องชมทางตรังเขาด้วยว่าเขาวางเกมรับมาในครึ่งแรกค่อนข้างจะเหนียวแน่นแล้วก็ช่วยกันเล่นดีพอถึงเวลาครึ่งหลังเนี่ยนักเตะก็อ่อนล้าเป็นธรรมดานักเตะเราก็เลยมีช่องทางที่จะเข้าไปทำได้ก็เลยมาสกอร์มโหฬารขนาดนี้อย่างที่เห็น
ปกติทีมชุดนี้หาจังหวะเข้าทำค่อนข้างเยอะอยู่แล้วด้วยล่ะครับ แต่ว่าจบสกอร์มักจะไม่คม วันนี้ในส่วนของพี่การเองพอใจการจบสกอร์ของน้องๆทุกคนไหมฮะ
ก็ถามจริงๆแล้วเนี่ยก็อย่างที่บอกครับเรายังมีนักเตะที่เป็นตัวหลักที่ยังเจ็บอยู่อีก สองสาม ตัวที่ยังไม่มาจักรพัฒน์แววประชาก็ยังไม่มานะครับเจ้าเต้เพิ่งหายเจ็บกลับมานะครับแล้วก็ยังมีหลายคนที่มีอาการเจ็บอ่อนๆแอดๆเพราะฉะนั้นในแมตช์ต่อไปเนี่ยถ้าเราลงไปใน full team แล้วจริงๆแล้วเนี่ยผมคิดว่าน่าทำผลงานได้ดีขึ้นกว่านี้แล้วก็ งานเขาทำที่จะชัวร์มากขึ้นกว่านี้ด้วยเพราะบอลจากแดนกลางไปหาแดนหน้าผมยังมองว่ามันยังติดติดขัดเล็กน้อยถ้าพูดถึงโอกาสของแดนกลางที่เราตัดบอลได้เราฉวยโอกาสที่จะทำวันนี้น่าจะได้ประตูเยอะกว่านี้
ว่าไงกันนัดหน้าครับ ออกไปเยือนเชียงใหม่ก่อน
อย่างน้อยต้องเสมอกลับมาครับอย่างน้อยต้องเสมอกลับมาครับต้องเสมอกลับมาจากที่นั่นได้เพราะเชียงใหม่ก็เป็นทีมที่แข็งแกร่งก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องเดี๋ยวดู จากทีมสเกลเราที่ส่งไปก็มีโค้ชส่งไปสองคนด้วยกันสเกลกลับมาก็คงจะได้รู้กันว่าแมตช์ที่จะต้องไปเยือนเชียงใหม่เขาเนี่ยเป็นยังไงครับ
จริงๆแล้ว เอส ซี จี Stadium หญ้าอาจจะยังไม่พร้อม แต่ว่าต้องการให้เด็กๆได้กำลังใจจากกองเชียร์ วันนี้ก็ได้ผลนะฮะ กองเชียร์เข้ามาให้กำลังใจเยอะพอสมควร พี่การอยากจะฝากอะไรถึงกองเชียร์ครับ
ก็ต้องขอบคุณกองเชียร์นะครับจริงๆแล้วผมเปิดสนาม เอส จี Stadium เนี่ยไม่ใช่แค่เพื่อเพื่อให้เด็กได้มีโอกาสลงมาเล่นเท่านั้นผมอยากจะให้ ทางแฟนบอลเนี่ยเข้ามาชม Young Generation ของเรา New Rookie ของเราว่าสร้างผลงานให้ดีแค่ไหนคนไหนประทับใจยังไงอยากให้ทุกคนได้จดจำพวกน้องพวกนี้ไว้เพราะผมเชื่อว่าน้องๆพวกนี้ในอนาคตเนี่ยคือกำลังสำคัญของเมืองทองแน่นอนแล้วคงจะได้เห็นในเร็วๆนี้เนี่ยที่หลายๆคนที่เห็นวันนี้ที่โชว์ฟอร์มก็โชว์ฟอร์มได้ดีก็ ขอบคุณนะครับให้กำลังใจแล้วก็อยากนอกจากติดตามชุดใหญ่แล้วลองติดตามชุดโค้กคืนนี้ดูว่าเขาจะสร้างผลงานได้ดีแค่ไหนในนัดต่อไป